สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับติ๊กนะคะ Tikky Channel เนาะวันนี้ติ๊กก็อยู่ที่สนามบินนะคะ ตัวติ๊กเองนะคะ วันนี้บินมาทำงานเนาะแล้วก็มาสัมมนางานหนึ่งแล้วก็มีพี่ที่รู้จักกันทำงานด้วยกันพี่เขามาทำออนไลน์กับติ๊กนะ แล้วก็เกิดไอเดียกันว่าอยากจะ interview อาชีพคนไทยนะคะ ที่ทำงานในต่างประเทศเนาะแล้วก็พี่ท่านเนี้ยเรารู้จักกันจากออนไลน์ แล้วตัวติ๊กเองก็เจอตัวจริง ๆ ของพี่เขาอะในก็อยู่ด้วยกันมา2-3 วันแล้วแหละ แล้วก็เป็นคนไทยนะคะที่ทำงานติ๊กคิดว่าน้อยคนนะจะทำงานอาชีพนี้เนาะแล้วก็คนไทยส่วนใหญ่ที่อยู่ต่างประเทศน่ะก็จะทำงานแบบร้านอาหารไทยร้านนวดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็พี่เขาทำงานเป็นเขาเรียกว่านักซื้อขายพวกจิวเวลรี่เนาะเดี๋ยวไปถามพี่ก็ดีกว่าว่าเรียกว่าอาชีพอะไรนะคะ ไปเจอตัวจริงของพี่กุสุมาดีกว่าให้พี่กุสุมาแนะนำตัวเองเองแล้วกันนะคะ สวัสดีค่ะพี่กุสุมา
ค่ะสวัสดีค่ะ ชื่อกุสุมานะคะอยู่รัฐนอร์ทแคโรไลนาค่ะ มาที่อเมริกานี่ตั้งแต่ปี 2013 นะ แต่จริงๆแล้วอ่ะมาที่นอร์ทอเมริกาครั้งแรกเลยประมาณปี 2000 นะคะ แต่ว่าย้ายมาอยู่จริงๆอ่ะปี 2013อะค่ะ
ก็ประมาณกี่ปีละ เกือบ8 ปี 9 ปี
นึกไม่ออกอ่ะเออกี่ปีแล้วว่าเอ้ย10 กว่าปีแล้วนะ
<laughs> เออ 10 กว่าปีใช่ไหมอ๋อ10 กว่าปี
10กว่าปีแล้วนะเพราะว่าย้ายมานะมาครั้งแรกนี่2000ใช่ไหม2004 2006แล้วก็แต่จริงๆอ่ะไปอยู่ทุกที่แต่ว่ามาลงหลักปักฐานเลยตอนเนี้ยนะที่อยู่นานที่สุดก็คือ
อืม
North Carolina North Carolina หนึ่ง2013ค่ะ
แล้วพี่กุสุมาเนี่ยก็คือย้ายมาอยู่ต่างประเทศเนี่ยคือแต่งงานกับสามีย้ายตามมา
ใช่ค่ะใช่ค่ะแต่งงานแต่ง
ก่อนจะไปเรื่องงานถามเรื่องส่วนตัวได้ไหมว่าเจอกับสามีได้ยังไง
พอดีใช่ค่ะพอดีมีนะคะญาติพี่น้องอยู่ที่อเมริกาอยู่แล้วป้าเนี่ยมีสามีเป็นฝรั่งอยู่แล้วนะคะแล้วก็พยายามนำญาติพี่น้องที่เมืองไทยเนี่ยเข้ามาอยู่ที่อเมริกาเหมือนกันใช่ค่ะแต่คือสถานะที่ง่ายที่สุดที่เข้ามาอยู่ได้ก็คือต้องแต่งงานก็คือหาสามีให้หลานว่าอย่างนั้นเถอะค่ะนะคะหาสามีให้หลานแล้วก็มาอยู่ที่อเมริกาเนี่ยค่ะถึงได้ถึงได้ถึงได้อยู่ได้จนกระทั่งปัจจุบันเนี้ยนะคะ
<laughs> คนอยากรู้ อ่า import อ่า อื ม อ่า โอเค เดี๋ยวมาคุยเรื่องงานก่อนเนาะว่าอาชีพนะคะที่ตอนพี่กุสุมาเข้ามาถึงเนี่ยอาชีพปัจจุบันพี่กุสุมาทำอะไรนะคะ
ปัจจุบันตอนนี้เป็นนักซื้อโลหะมีค่าซึ่งเป็นในฟอร์มของทอง เงิน Palladium and Platinum ซึ่งเป็นโลหะมีค่าที่เขาใช้เทรดกันใน Stock Market ด้วยอะค่ะ
อื
นะคะ
ม
ก็ซื้อในฟอร์มเป็นจิวเวลรี่ก็ดีหรือว่าเป็น เหรียญกษาปณ์ก็ดีเหรียญกษาปณ์นี่ต้องมีโลหะมีค่าอยู่ด้วยนะคะแล้วก็เป็นพวก เหรียญทองเหรียญเงินประมาณนั้นนะคะ
อ๋อ
99%
โอเค
นะคะคือ
ก็คือไม่ใช่เป็นพวกที่เป็นเครื่องประดับใช่ไหมหมายถึงว่า
เครื่องประดับเหมือนกันค่ะแต่ว่าเหมือนกับว่าเรารับซื้อมาเพื่อที่จะหลอมละลายเราไม่ได้รับซื้อมาเพื่อขายทอดตลาดนะคะเรารับซื้อเพราะหลอมเพื่อหลอมละลายอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม อ๋อ โอเค อันเนี้ยติ๊กว่างานเนี้ยอาจจะเป็นแบบว่าคนทั่วไปคือคนทั่วไปที่ในที่นี่หมายถึงว่าคนไทยอย่างเราๆเนาะเพราะว่าคนไทยส่วนใหญ่อะค่ะที่ย้ายมาอยู่ต่างประเทศเนี่ยก็จะทำงานเป็นแบบเป็นตามร้านอาหารตามร้านนวดหรืออะไรทำงานกับคนไทยด้วยกันเนาะรู้สึกว่าพี่กุสุมาเนี่ยก็จะทำงานกับฝรั่งเลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่
อื มแล้ว
ยังไม่เคยทำงานร้านอาหาร
อ๋อยังไม่เคยทำงานร้านอาหารเลย
ร้านอาหารไทยนะคะ
อ๋อโอเค
แต่เคยช่วงก็ทำงานผ่านหลายมาหลายอาชีพเหมือนกันอย่างเช่นถ้าพูดถึงร้านอาหารนี่คือจะเป็นร้านอาหารฟาสต์ฟู้ดของเกาหลีมากกว่านะคะ
อื
เป็นพวก
ม
corn dog street corn Korean street corn dog นะคะแต่ถ้าพอดีเจ้าของร้านเขาให้เราปั้นปั้น
อื ม
corn dog เนี่ยเราปั้น1 นาทีได้ไม่ถึงสี่ไม้นี่เราก็เขาก็เลยไล่เราออกนะ
<laughs> ไม่ใช่ expert ทางด้านการแบบ <laughs> ปั้นใช่ไหมคะเออไม่เหมือนติ๊กติ๊ก expert ด้านการปั้นเบเกอร์ <laughs> เออ corn dog เดี๋ยวบอกก่อนเดี๋ยวคนไทยจะไม่รู้จักว่า
<laughs>
corn dog เป็นอะไรมันจะเป็นเหมือนฮอทดอกบ้านเราอะแล้วก็จะเคลือบด้วยแป้งเนาะแล้วก็เอาไปทอดอะไรเงี้ยมันก็จะเป็น
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเหมือ
เหมือนอะไรนะ
นของบ้านเรา
บ้านเราก็มีอันนึงนะที่เป็นไส้กรอกแล้วชุบแป้งใหญ่ๆนั่นแหละ
มีที่เป็น ใช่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 เหมือนกันเลย corn dog ใช่
นั่นแหละเขาเรียก corn dog ที่นี่นะคะเออเดี๋ยวจะ insert ภาพให้ดูเดี๋ยวคนไทยจะรู้อะไรคือ corn dog <laughs> อ่า
อาใช่ใช่ค่ะ
เดี๋ยวมาคุยเรื่องรายได้ดีกว่าพี่กุสุมา คือรายได้นะคะตอนที่เราทำงานที่เมืองไทยเออที่เมืองไทยพี่กุสุมาทำงานอะไรคะ
พี่กุสุมานะคะทำงานจิวเวลรี่ค่ะเป็นอ่าฮะมีพอดีก่อนที่จะทำจิวเวลรี่นี่มีเพื่อนที่เขามีโรงงานทำจิวเวลรี่มาก่อนแล้ว
อ๋อ อืม
แล้วก็เลยเราก็เลยมีความรู้สึกว่าเฮ้ยทำยังไงก็ได้ที่เราจะได้เงินเยอะๆใช่ไหมเออ
โอเค
เราก็เลยเอ้ยเราก็ทำจิวเวลรี่เหมือนกันก็เลยไปเรียนเป็นนักวิเคราะห์อัญมณีศาสตร์อยู่ที่ถนนมเหสักนะคะถนนมเหสักนี่อยู่แถวสีลมสุรวงศ์ระหว่างนั้นน่ะ
อืม อืม อ่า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 
ระหว่างนั้น แล้วก็ได้เป็น Certified นักอัญมณีศาสตร์มาจากประเทศไทยนะคะ
โอ้โห
คือสถาบันนี้ชื่อ SGS
เออ
อ่าฮะอ่าฮะ Science Gemology School
โอเค
แต่ว่าปัจจุบันนี้นะคะสถาบันที่กุสุมาเคยเรียนไปเนี่ยเขาได้เปลี่ยนสถานะเป็นแค่ laboratory ซึ่งเป็นแค่Certified
อืม
อัญมณีเท่านั้นนะคะ
โอเคงานที่พี่กุสุมาทำเนี่ยมันก็เขาเรียกว่าก็สอดคล้องกันเนาะตั้งแต่อยู่ที่เมืองไทยกับมาอยู่เมืองนอกก็เป็นงานเดียวกันคล้ายๆกัน
ใช่ค่ะใช่เป็นคนชอบจิวเวลรี่ค่ะเป็นคนชอบจิวเวลรี่
อืม ค่ะ อืม
ก็พอมาอยู่เมืองนอกนะคะก็หางานจิวเวลรี่ทำแต่ว่าตั้งแต่มาอยู่ใหม่ๆเนี่ยมันก็จะไม่มีการตอบรับนะคะแต่กุสุมานี่ทำมาหลายอย่างมาก พอมาใหม่ๆเนี่ยนะคะก็ import Thai silk หรือว่า Thai textile from Thailand จากทั่วสารทิศของเมืองไทย ซึ่งเมื่อตอนใหม่ๆมาอยู่นี่มันก็จะเป็นการยากลำบากมากในการที่เราจะไปหาแหล่งผลิตแหล่งผู้ผลิตมานะคะ แต่ว่า คือเป็นการลงทุนเพื่อที่จะซื้อสินค้ามาสต็อกไว้ แล้วคนอเมริกันเนี่ยเขาจะไม่อินกับของพวกนั้นไง มันจะเป็นแค่กลุ่มเล็กๆเท่านั้นที่มีความชื่นชอบของวัฒนธรรมต่างชาติ ตอนนี้กุสุมาก็ยังมีสต็อกสินค้าผ้าไหมไทยหรือไทย textile ซึ่งทำมาจาก cotton ก็เยอะมากเลยค่ะ อยู่ที่บ้านเนี่ยนะ
อืม
แล้ว มันก็เลยไม่ตอบโจทย์
อืมอืม
เพราะว่าเป็นคนชอบท่องเที่ยว ชอบมีอิสระ ในเวลามากนะคะ
ก็เดี๋ยวสรุปให้ฟังเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะงงเนาะว่า
ขอบคุณค่ะ
ขายอะไรใช่ไหมคือพี่กุสุมาเนี่ยเริ่มแรกเนี่ยแกย้ายเข้ามาพอดีว่าติ๊กอยู่กับแกประมาณสองวันสามวันสามวันละอยู่ด้วยกันนะคะพี่อะขยันมากพอย้ายเข้ามาปุ๊บเนี่ยแกก็นำเข้าค่ะคือถ้าคนไทยเนาะย้ายมาอยู่ต่างประเทศใหม่เราจะอยากเอาของของไทยมาขายให้ฝรั่งก็เลยมีไอเดียจะเอาพวกผ้าไทยมาผ้าไหมไทยพวกอะไรอย่างเงี้ยเออเข้ามาค่ะโดยการที่พี่เขาซื้อเองลงทุนเหมารถเหมาเป็นล็อตมา
ใช่ค่ะใช่
แล้วก็มาสต็อกไว้ที่บ้านเพื่อจะขายแล้วปรากฏว่า
ใช่ ขายไม่ออกค่ะ <laughs> ก็ยังมีอยู่ตั้งแต่แรกๆเลยมามีอยู่เป็นกองพะเนินเลยค่ะเยอะแยะไปหมดเลย
โอเค
ผ้าไหมมีทั้งผ้าไหมผ้าฝ้ายแต่คือเน้นเป็นไทย textile เป็นผ้าลายไทย
อ
ประมาณนั้นนะคะค่ะ
ื ม เนาะคราวเนี้ยพี่ก็เลยออกไปทำงานประจำ
ใช่ค่ะไปทำงานประจำแล้วก็จริงๆแล้วสามีเนี่ยมีงานประจำอยู่แล้วซึ่ง
เนาะ
<clears throat> แกมี business ส่วนตัวเป็นพวกทำjuggling equipment
อืมแจ็คกลิ ง
juggling equipment นี่คือพวกนักมายากลอุปกรณ์พวกนักมายากล
อ่าโอเค
นักมายากลอย่างพวกลูกบอลนักมายากล
อ่า
ฮูลาฮูปหรือว่าเป็น พลอยบอลที่เขาใช้กันนะคะ
อ่าฮะ
ทีนี้แต่ว่า
แล้วได้ข่าวว่าสามีพี่กุสุมาเนี่ยเป็นนักดนตรีด้วย
ใช่ค่ะแกเป็นนักดนตรีด้วย
อ่าเดี๋ยวแปะเดี๋ยวจะแปะลิงก์ให้ดูแล้วไปติดตามผลงานของสามีพี่กุสุมาได้
ใช่ค่ะเป็นแกเป็น original เลยนะคะ
อา เห็นไหมโปรโมทนิดนึงนะคะ พอดีว่าตอนนี้พี่กุสุมานะคะ คือแกสตาร์ทการทำออนไลน์นะตอนนี้ก็คือเราทำงานด้วยกันแหละ พี่กุสุมาเข้ามาจอยนะคะกับทีมงานของติ๊กเนาะเพราะตอนนี้ติ๊กก็ทำธุรกิจโกบอนนะก็ทำแบบไปทั่วโลกในการ coaching คนออนไลน์อะไรต่างๆ แล้วก็เลยมาเจอกันเนาะก็เลยสัมภาษณ์เนาะว่าชีวิตคนไทยเนี่ยที่ไปอยู่ต่างประเทศกันเนี่ยส่วนใหญ่เขาทำงานอะไรเนาะก็ปัจจุบันเนี่ยพี่กุสุมาก็เป็นนัก ซื้อขาย
โลหะมีค่า
อัญมณีโลหะมีค่าเนาะแล้วก็ตอนนี้ก็สตาร์ททำ business ออนไลน์นะก็ทำกับติ๊กนี่แหละเนาะแล้วก็ถามดีกว่าว่าทำไมถึงคิดอยากจะทำออนไลน์
ใช่ค่ะ <chuckles> เพราะว่างานประจำเนี่ยไม่ตอบโจทย์ในชีวิตให้ตัวเองเพราะว่าเราต้องไปทำงาน40ชั่วโมงต่อ1อาทิตย์ใช่ไหมคะแล้วค่าใช้จ่ายที่อเมริกาเนี่ยถึงว่าเราจะทำงานได้เงิน ได้รายได้ดีก็ตามแต่ว่าค่าใช้จ่ายเนี่ยก็สูงตามมาด้วยนะคะ
อืม อ่ะบอกได้ไหมคะพี่เพราะว่าจริงๆน่ะอาชีพในอเมริกาเนาะเขาก็จะจ่ายเป็นรายชั่วโมงเขาจ่ายกันเป็นชั่วโมงเนาะไม่ได้จ่ายเป็นเงินเดือนเหมือนบ้านเรา
อา ใช่ค่ะจ่ายเป็นรายชั่วโมง
เนาะ แล้วอย่างอาชีพของพี่กุสุมาปัจจุบันเนี่ยเขาจ่ายเขาให้รายได้พี่ยังไงคะ
ของพี่ได้เดือนละ ชั่วโมงละ19เหรียญนะคะแต่ว่าชั่วโมงละ19เหรียญในที่นี้ก็คือจะมีโบนัสประจำเดือนแล้วก็มีค่ารีวิวประจำเดือนแล้วค่า refer ประจำเดือนประมาณนั้นก็สรุปแล้วก็คงจะเฉลี่ยต่อเดือนแล้วต่อชั่วโมงตกเป็นชั่วโมงนี่ก็คือได้ประมาณไม่เกิน ประมาณ22เหรียญต่อชั่วโมงอะค่ะ
อืมจริงๆถือว่ารายได้ดีนะคะ22เหรียญเพราะว่าอาชีพส่วนใหญ่ของฝรั่งที่อยู่ที่นี่เขาก็ได้กัน10กว่าเหรียญนะถือว่าพี่กุสุมาถือว่ารายได้ดีเดี๋ยวเราไปคูณเนาะกับเงินไทยเป็นชั่วโมงละเท่าไหร่นะคะแต่อย่างที่พี่กุสุมาบอกเนาะว่าเหมือนรายได้เยอะแต่ค่าใช้จ่ายเราก็
ใช่ค่ะใช่ใช่ใช่แล้วโดยเฉพาะเรื่องเวลาเนี่ยกุสุมาเป็นคนชอบมีความอิสระในการทำกิจกรรมนะคะกับครอบครัว
สูงตามไปด้วยเนาะ
ก็เลยไปหา option อื่นคือพยายามหา online business ที่ตัวเองสามารถจะทำได้ที่ไหนก็ได้นะคะราคาไม่ค่าคือจริงๆแล้วทำงานที่ไหนก็ได้นะคะ เออนั่นคือข้อสำคัญแต่ชอบรายได้ด้วยชอบรายได้ด้วย
อืม <laughs>
เออเออนั่นแหละ
เออโอเคก็วันนี้ก็ขอบคุณพี่กุสุมามากเลยนะคะที่มาให้สัมภาษณ์กันเนาะในวันนี้นะคะแล้วก็ตอนนี้ก็เราก็ร่วมงานกันทำออนไลน์กันเดี๋ยวพูดถึงแบบพอดีพวกติ๊กมาอีเวนต์ด้วยกันเนาะให้พี่กุสุมาพูดถึงดีกว่าเดี๋ยวเจอตัวจริง Tikky Channel เป็นไงบ้างคะ
ใช่กุสุมาโชคดีมากเลยนะคะที่มาเจอคุณติ๊กกี้โฆษณาคุณติ๊กกี้ใน Facebook ก็เลยได้สมัครเข้ามาแล้วก็ มีความรู้สึกว่าอยากได้ไลฟ์สไตล์ตรงนี้มากเลยนะคะแล้วก็เนี่ยคือตอบโจทย์ให้กับชีวิตของตัวเอง
อืม
ก็เลย ก็เลยเข้ามานะคะ เข้ามาสมัครแล้วก็ได้รับการ training จากคุณติ๊กกี้คุณติ๊กกี้เป็นคนน่ารักมากเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่เช่นกันเนาะก็แล้วอีเวนท์ที่ไปกับติ๊กเนี่ยพี่ได้อะไรบ้างแบบในอีเวนต์
นะคะ ได้ความรู้มากใช่ไม่ใช่เฉพาะความรู้นะคะ
ใช่ไหม
ได้พลัง energy ความเชื่อ
เนาะ mindset
พลังที่เป็นบวกมากๆ mindsetting นะ mindset ใช่ค่ะ
อือหือ
ดีดีมากเลย ดีมากเลยค่ะ
<laughs>
รู้สึกเป็นปลื้มเลยค่ะ ที่ได้เจอคุณติ๊กกี้ตัวจริง และได้มีส่วนร่วม
อ๋อ
ในธุรกิจออนไลน์ของคุณติ๊กกี้นะคะ ต่อไปนี้ก็คือกุสุมาจะพยายามทำให้ดีที่สุดอะ
ค่ะได้เลยเนาะก็วันนี้ก็ขอบคุณพี่กุสุมามากเลยนะคะที่แบบมาร่วมเป็นแขกรับเชิญเนาะก็ตอนนี้คือช่องของติ๊กก็ยังจะเหมือนเดิมนะคะพาเที่ยวพาให้อยากจะให้ทุกคนได้รับข่าวสารความรู้ของคนไทยที่ใช้ชีวิตในต่างประเทศเนาะว่าเขาทำมาหากินอะไรกันแต่ส่วนใหญ่ก็เป็นชีวิตติ๊กเนี่ยค่ะไป connect กับใครเดี๋ยวก็จะเชิญเขามาเนาะก็ทุกคนจะได้เห็นชีวิตคนไทยในหลาย ๆ องศากันเนาะแล้วก็ต่อไปติ๊กจะคุยเกี่ยวกับเรื่องการทำธุรกิจออนไลน์ด้วยเพราะตอนนี้ติ๊กรู้สึกว่าอินมากกับการทำออนไลน์แล้วก็ work from everywhere นะคะเราไม่จำเป็นต้องทำงานเฉพาะที่บ้านก็ได้ตอนนี้ติ๊กก็ทำงานที่สนามบินนะคะตอนนี้อยู่ที่สนามบินกัน <laughs> กับพี่กุสุมานะคะ แล้วก็วันนี้ก็ขอลาเพื่อนๆไปเท่านี้นะคะเดี๋ยวรอบหน้าจะเจอกับใครหรือเรื่องอะไรก็ติดตามติ๊กอย่าลืมกดนะคะ Subscribe เพื่อติดตามวิดีโอถัดๆไปด้วยนะคะก็ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย